สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ครับ27 มิถุนายน 67 ครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลข ครับเป็นเลขนิมิตครับผมเลขนิมิตของปู่ครูบาเด้อครับผมครับปู่ครูบาของอาจารย์สายบุญวัดป่านี่ครับผม ครับงวดว่างหันเพิ่นก็ให้317ครับพี่น้องเนาะ317ครับตัดเด่นก็จะมี31นะครับผมเลขของปูโล่งล่างครับผมครับโล่งล่างไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเลขนิมิตของเพิ่นครับ ปู่ครูบาเพิ่นก็จะมีอยู่ในวัดที่อาจารย์เพิ่นไปสร้างกุฏินะครับผมเพิ่นจะมีนำกันอยู่2รูปครับผมรูปหนึ่งเพิ่น ธุดงค์อยู่ครับพี่น้องที่เพิ่นเคยให้เลขดูๆครับผมเพิ่นธุดงค์ แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งก็คือ อยู่วัดนะครับพี่น้องเนาะอยู่วัดที่อาจารย์เพิ่นไปสร้างกุฏินี่แหละครับผม ครับผู้เพิ่นให้31มาหันครับแล้วก็ ให้93งวดก้อนหน้านั้นครับผม แล้วก็คลิปก้อนหน้านี้ครับ ผู้อยู่วัดนี่แหละครับผมเพิ่นให้68กับ86แต่ว่ามื้อนี้อาจารย์ เพิ่นโทรมาครับผม ครับว่า ปู่ครูบา ได้แนวทางมาฝากพี่น้อง FC ครับผมก็ลองเบิ่งครับผม1 กรกฎาคม 67 เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับ ปู่ครูบาอาจารย์สายบุญวัดป่านี่เด้อครับผมเขามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตัวเลขนิมิตกับปู่กันเลยครับ อาจารย์ครับ ก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ไปวัดมาบ่ครับผมมื้อนี้
ครับก็ไป หาครูบามาเมื่อกี้ครับว่า
ครับ
นี่แหละเรื่องกุฏินะครับ
ครับ
ถวายสังฆทานเพิ่นมานำนะครับเนาะ
ครับ อนุโมทนาบุญนำครับผม
ครับครับ ก็ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับเนาะผู้เพิ่นร่วมทำบุญมานำสร้างกุฏิ
ครับผม
ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเนาะถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะ
เสร็จ ครับ
เพราะว่าจะเป็น ขอบพระคุณนะครับเนาะนำใจแรงศรัทธานะครับคุณ แม่คุณปาติมนะครับเนาะจากนนทบุรี
ครับผม
FC นะครับคุณนิตยาจากเยอรมันนะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นร่วมสร้างพระศรีวลีนะครับ
อนุโมทนาบุญนำครับผม
ครับผมแล้วก็ FC หลายๆคนพร้อมทั้งอาจารย์ก็มาเชียร์นะครับเนาะเพิ่นก็ทำบุญมานำเรื่อยๆอยู่
ครับ
ครับ
ครับผม
ที่ขาดบ่ได้ก็คือนะครับ สะพานบุญนะครับเนาะอาจารย์ก็มาเชียร์เพิ่นก็สะพานบุญให้
ครับ
ถ้าบ่มีสะพานบุญนะทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่เสร็จบ่แล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ๋อครับอนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกๆคนนะครับผม
ก็นี่แหละครับพี่น้องรูปก็มาเชียร์ขึ้นในเบื้องนี่แหละครับผม
ครับ
ครับสำเร็จลุล่วงแล้วครับพี่น้องเนาะกุฏิของปู่ ครับ
ครับครับ
ไปหาปู่วางได้กับอาจารย์มื้อนี้
ครับเพิ่นก็ นั่งเบิ่งแล้วล่ะคือเก่าล่ะเลขเพิ่นก็ยังเน้นตัวเก่าอยู่เด้อครับ
อ๋อ ที่ว่าให้แต่
ตัวที่แรก
6886
ครับ6886แล้วก็เพิ่นก็ให้มาลองเบิ่งอีกเที่ยเลขมันอยากลงเพิ่นว่าครับเนาะ
ครับผม
ก็บ่ขออยากเว้าหลายนะครับเอาไปตัวเลขโลดเนาะ
ครับ <laughs>
เพิ่นก็บ่อยากอันนี้แนวนี้เนาะเพราะว่าก็
แม่นครับ
ตัวเลขเพิ่นให้มาก็คือเพิ่นได้285เด้อครับ
285ครับผม
ครับผม ตัวเน้นเพิ่นก็คือ86กับ85นะครับ
ครับ
อันจะตัดเหรียญลองบ่กันไปก็คืออาจารย์ก็มาเชียร์ตัดโลดครับ285
285ก็จะมี28 25กับ
ครับครับ
85ครับผม ครับ
ครับครับตัดกันแนะนำเนาะเพื่อเลขเพิ่นนั่งเอาเนาะครับเนาะบ่แม่นเลขคำนวณอาจจะมาได้นะครับเนาะ
ครับ ก็คือเพิ่นให้ ต่องวดก็คือ8668นี่เด้อครับพี่น้องครับผม วันนี้ก็สิมีลดแต้มหนึ่งก็เป็น85ครับผม
ครับครับ ครับครับครับ
285ครับ เลขนิมิตครับพี่น้องเนาะ
ว่ามีโชคมีลาภได้เฮ็ดบุญวาสนาร่วมกันอีกนะครับเนาะ
ครับบางหันเพิ่นกัน317ครับพี่น้อง31ครับ แล้วก็ก้อนนั้นๆก็คือ93ครับผมแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเด้อครับพี่น้อง93บ่ได้ลงคลิปอาจารย์บอกให้ฟัง
ครับครับ
ครับ นี่แหละครับผม เด็กปูคู่บาครับ ฝนตกบ่ครับผมทั้งคุณครับ
ก็ ติดวัด ตก <laughs> ตกนะครับมื้อไปวัดก็ฝนตกค่ำอยู่ครับผม
บ่เละเป็นหยังบ่ครับผมที่ดินเดินทางหรือว่าเพิ่นทับถมดีอยู่
ทางเข้าวัดก็ถมดีทางก่อนสิเข้าวัดก็น้ำท่วมแล้วครับน้ำรวดไหนาเขาเจ้าก็โอ้ย
อืม
<laughs> ได้จอดรถยางเอา
อ้อ
หน้าวัดซั่วสิเข้าวัดครับ
อัน อาจารย์แล้วถามเนี่ยก็เห็นอาจารย์ไปหลายวัดนะเก่ามาเชื่อก็เป็นลงลืมๆที่ว่าเฮ็ดอัน สะพานนี่คนละวัดบ่ครับ
สะพานนี่เป็นวัดลำโป่งคอมครับผม
อ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ
ครับเป็นวัด
ครับ
ใกล้ๆบ้านครับ
บัดนี้ก็วัดที่สร้างพระศิวลีก็เป็นยอดน้ำบุญครับผมอีกวัดหนึ่ง ครับ
แม่น
แล้วก็วัดที่สร้างกุฏินี่ก็อีกวัดหนึ่งนะครับผมเป็นวัดปู่ครูบาครับผม
ยอดลำโพง
ครับ
ครับครับครับ
นี่ครับพี่น้อง ครับลองเบิ่ง
เพราะว่าจะเฮ็ดเป็น กุฏินะครับบูรณะให้เพิ่นใหม่อยู่เพื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะติดไว้
ครับ ครับผม
ครับ
ไฟยังก็เดินเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์
ครับครับครับ
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เอาจังใดก็รออีก สเต็ปหนึ่งครับผมใกล้ๆมือเลขมีที่มาครับผมหรือว่าจะเป็นเลขปู่ครูบาเพิ่นสิมาย้ำครับจังใดก็จังค่อยมาสรุปโค้งสุดท้ายทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับก็ติดไว้ครับผม
ครับ
เพราะว่าเลขปู่กับบ่หลายหางเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอให้เพิ่นมาย้ำอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวน
ครับ
อาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม ครับขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ครับ
ครับครับ
ครับอาจารย์มีหยังถิ่มท้ายวะครับผม
ก็ ขอให้ วันนี้ก็ เป็นงวดที่3เพิ่นนะครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภอีกนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เลขเพิ่นก็เฮาก็ติดไว้บนล่างแน่นะครับเนาะบางหันก็
ครับ
FC เพิ่นก็โทรมา หลายอยู่ว่า เลข3ดับก็เลยบ่ได้31เลยจะอยากให้หาเทื่อมีโชคมีลาภ
<laughs> เรียนแต่บนดีครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
เอา
ให้
เพื่อ
ล่างไว้นะครับเนาะ
ครับติดไว้ครับผมอย่าสนดับเด้อครับพี่น้องติดไว้นำ
หน่อยๆ ครับเพื่อมีโชคมีลาภได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกัน
ครับ ครับผม
ครับ เฮาเฮ็ดไว้ก็เฮาได้ล่ะครับบ่ผู้อื่นบ่ได้นำเฮาดอกแนวมื้อนี้ครับผม
แม่นครับผม กินข้าวผู้ใดผู้นั้นกินก็อิ่มครับพี่น้องเนาะบุญคือกันครับผม
ครับครับครับ
ครับเอาเก่ามาเสียกับสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ปู่เพิ่นกลับมา เน้นย้ำครับพี่น้องเนาะ8668ก็อย่าลืมครับผม แล้วเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือ285ครับพี่น้อง285ครับคือลดแต้มหนึ่งจาก86นะครับพี่น้อง85แล้วก็มีตัดเลนก็จะเป็น28แล้วก็25ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่1กรกฎาคม67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ